ข้อนี้นะคะถามว่าสามีภรรยาคู่นี้เขาจุดๆมาด้วยกัน ถือว่าน่าชื่นชมมากๆที่เขาสามารถผ่านช่วงชีวิตแสนลำบากกันมาได้ ในช่องว่างควรเติมสำนวนใดกอไก่กินที่ลับ กินที่ลับไขที่แจ้ง ขอไข่กินเกลือกินกะปิ คอควายกินน้ำไม่เผื่อแล้ง งองูกินน้ำเห็นปลิง จริงๆน่าจะพอเดาได้เนาะ ถ้าไม่รู้ทุกสำนวน ไม่รู้ความหมายทุกสำนวน ก็พอเดาได้ ถ้าเรามีพื้นฐานบ้างนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่มีพื้นฐานเลยนะคะแบบก็ทำคอร์สปรับพื้นฐานไว้ให้ นะคะ ก็สามารถทักเข้ามาได้นะคะ แต่ว่าจริงๆข้อนี้ถ้าพอจะรู้เนี่ย กินที่ลับไขที่แจ้งเนี่ย มันเป็นอะไรที่เป็นแบบความหมายที่ไม่ดีอยู่แล้วแหละนะคะ คือกินในที่ลับแล้วมาไขในที่แจ้ง ก็หมายถึงว่าแบบ ทำอะไรที่ไม่ดีในที่ลับเนาะ ในที่ที่ไม่ให้คนเห็น แต่ว่ามาเปิดเผยเนี่ย มาเปิดเผยเรื่องที่ทำกันในที่ลับให้คนอื่นเขารู้ในที่แจ้งเนี่ยนะคะ ก็เลยเป็นสำนวนกินที่ลับไขที่แจ้ง แล้วก็ขอไข่กินเกลือกินกะปิ ถ้าไม่รู้อ่ะแล้วก็ข้ามไปก่อน กินน้ำไม่เผื่อแล้ง ก็แสดงว่า ไม่เผื่อ ไม่เผื่อเลย กินน้ำไม่เผื่อแล้งก็อาจจะแปลว่าไม่ ไม่เก็บออม ไม่อดออม นะคะ คือแบบใช้จนหมดไม่เผื่อตอนหน้าแล้งเลย ซึ่งอันเนี้ยเขาหมายถึงสามีภรรยาคู่เนี้ย เอ่อ เหมือนแบบ ผ่านชีวิตที่ยากลำบากมาด้วยกัน ก็แสดงว่าเขามีความอดทนเนาะ อดทน ประหยัดอดออมนะ มาด้วยกัน จนแบบสามารถผ่านช่วงชีวิตที่แสนยากลำบากมาด้วยกันได้ ก็เลยไม่น่าจะเป็นคอควายนะคะ เพราะว่ากินน้ำไม่เผื่อแล้งหมายถึง คนที่ เขาเรียกอะไรอะ มีอะไรก็ใช้หมดไม่นึกถึงวันข้างหน้านะคะ ส่วนกินน้ำเห็นปลิง อันเนี้ย ถ้าเกิด เจอก็จะรู้เลยว่ากินน้ำเห็นปลิงก็หมายถึงแบบ แบบ เขาเรียกอะไรอะรู้สึก รู้สึก รู้สึก รู้สึกตะขิดตะขวงใจว่า อืม แบบไม่กล้ากินอะเพราะว่ามันเห็นปลิงที่อยู่ในน้ำนะคะ กินน้ำเห็นปลิงก็เหมือนรู้สึกตะขิดตะขวงใจ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็คือ ถ้าเลือกเนาะ ถ้าสมมติเราไม่รู้ เราก็จะเลือกขอไข่ไปก่อนเนี่ยแบบเนี้ยสมมติแบบไม่รู้ผมก็กินเกลือกินกะปิก็แล้วกัน เพราะว่าที่เหลือรู้ นะคะ แต่ถ้าจะให้ อบอก สำนวนนี้หมายถึงอดทนต่อความยากลำบาก กินเกลือกินกะปินะคะ ก็คือ กินเกลือเนาะเหมือนแบบกัดก้อนเกลือกินเนาะอะไรประมาณนั้นนะคะ คนที่กินเกลือกินกะปิก็เลยหมายถึงอดทนต่อความยากลำบากก็เลย ผ่านมาได้ด้วยกันนะสามีภรรยาคู่นี้ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยเป็นข้อขอไข่นั่นเองนะคะเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าใครตอบเหมือนคุณแปมบ้าง